โครงการขับเคลื่อนการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่บำบัดทุกข์ บำรุงสุข โครงการอยู่ดีกินดี กะรูบีกีตอ อำเภอกะพ้อ เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสายบุรี ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2536 มีประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธ มีอาชีพหลักเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป อำเภอกะพ้อและภาคีเครือข่ายภายใต้การนำของนายนุรดี อับดุลราฮิม นายอำเภอกะพ้อ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ 3 ตำบล 27 หมู่บ้าน ซึ่งดำเนินการระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกันยายน 2566 โดยมีหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำศาสนา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ชมรม To be Number One ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ สื่อสารมวลชน ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ
ครับสวัสดีครับผมนายนูรดีอับดุลราฮิมนายอำเภอกะพ้อนะครับ จากการฝึกอบรมตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนณศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดทำโครงการอยู่ดีกินดีกะรูบีกีตอขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายใต้บริบทต้นทุนภูมิปัญญาและความเข้มแข็งที่มีอยู่เดิมของอำเภอกะพ้อ โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทรงงานเป็นหลักการพัฒนาและขับเคลื่อนโครงการอยู่ดีกินดีกะรูบีกีตอ มีการดำเนินการ 5 กิจกรรม ประกอบด้วย 1. กิจกรรม 1 สุข 1 มัสยิด เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน 2. กิจกรรมการเพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร์โดยใช้การตรวจ DNA 3. กิจกรรมการทำบัตรประชาชนนอกสถานที่ ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถมาใช้บริการณที่ว่าการอำเภอได้ 4. กิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน 5. กิจกรรมการปลูกผักยกแคร่และเกษตรผสมผสาน เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน และมีกิจกรรมย่อยการรวมกลุ่มเลี้ยงปลาในพื้นที่ตำบลปล่องหอย เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนพันธุ์ปลาทับทิม ให้ครัวเรือนเกษตรกร พร้อมทั้งยังช่วยหาแหล่งกระจายสินค้าให้กับกลุ่มเกษตรกรดังกล่าว
จากการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ จึงเกิดโครงการอยู่ดีกินดีกะรูบีกีตอ 5 กิจกรรม โดยมีผลการดำเนินงานระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเมษายน 2566 ดังนี้ กิจกรรม1สุข1มัสยิด เป็นกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาสาธารณสถาน โดยร่วมกันทำความสะอาดมัสยิด สำนักสงฆ์ ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ทุกวันศุกร์ ทำให้สาธารณสถานสะอาด ปลอดภัย เกิดความร่วมมือร่วมใจ และเกิดความสามัคคีขึ้นในชุมชน ติดตามเยี่ยมเยียน สร้างขวัญกำลังใจ มอบสิ่งของยังชีพ และตรวจสุขภาพ ให้ครัวเรือนเปราะบาง ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง กิจกรรมการเพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร โดยการตรวจ DNA โดยอำเภอกะพ้อประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำชุมชน ให้ประชาชนยื่นคำร้องเพื่อตรวจ DNA และขอเพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร เพื่อที่ประชาชนได้รับสิทธิต่างๆ ตามกฎหมายต่อไป มีการดำเนินการแล้วจำนวน 8 ราย อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 4 ราย รวมทั้งสิ้นจำนวน 12 ราย กิจกรรมการจัดทำบัตรประชาชนนอกสถานที่ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และผู้ชราภาพ ผู้ที่ไม่สามารถเดินทางด้วยตนเองได้ เพื่อให้ประชาชนได้มีเอกสาร และได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ตามกฎหมายต่อไป มีผู้ยื่นคำร้องทั้งสิ้นจำนวน 22 ราย ดำเนินการแล้วจำนวน 17 ราย อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 5 ราย กิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร อำเภอกะพ้อน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยส่งเสริมให้ครัวเรือนและชุมชนมีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภค และสร้างรายได้เสริมให้ครัวเรือน ภายใต้กิจกรรม บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มีครัวเรือนปลูกผักไว้กิน คิดเป็น 100% ของครัวเรือนทั้งหมด และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน การสร้างคลังอาหารในพื้นที่สาธารณะของชุมชน หมู่บ้าน เพื่อให้คนในหมู่บ้านได้กินได้ใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 20% ของหมู่บ้าน กิจกรรมการปลูกผักยกแคร่และเกษตรผสมผสาน เพื่อให้ประชาชนสร้างรายได้ เพิ่มมูลค่าผลผลิต ด้วยการปลูกผักที่มีมูลค่า เช่น ผักสลัดกรีนโอ๊ต เรดโอ๊ต คริสคอส ผักกาดแก้ว และเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วม พื้นที่เพาะปลูก หรือพื้นที่ชุ่มน้ำ จนสามารถปลูกผักได้ตลอด กิจกรรมการรวมกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังบ้านมะลอ หมู่ที่ 7 ตำบลปล่องหอย เป็นการส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือด้านการประกอบอาชีพ เลี้ยงปลาในกระชัง มีการสนับสนุนพันธุ์ปลา และหาช่องทางการตลาดให้กับครัวเรือน
โครงการอยู่ดีกินดีกะรูบีกีตอขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายใต้บริบทต้นทุนภูมิปัญญาและความเข้มแข็งที่มีอยู่เดิมของอำเภอกะพ้อ โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ ด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานเป็นหลักการพัฒนาและขับเคลื่อนโครงการอยู่ดีกินดีกะรูบีกีตอ